คนหอไฟท้ายอยู่ดีก็มามีมาเลย
ใช่ว่า
โทรมา
น้ำ
เช้าเลย เลยเรื่อง แต่เราก็คุยมาด้าครับครับว่าไงครับอ๋อ แค่ไปบู๊อ่ะร้านตัดเหล็กที่มันหัวแตกอยู่แล้วเนี่ย เสาต้องไปนั่งเฝ้ากันอีกเนี่ย
ที่ไหนวะ
ฮะ ไอ้ตัวพ่อ
ไม่เห็นมีรูปตอนไอ้นั่นเลยนะ
พวกมึงทำเพื่ออะไรกันต้องเข้ามาพูดคุยด้วยไว้มาเตอร์เข้ามาดูให้ โอ้มันเกือบใช้พื้นที่เขาเยอะจริงนะเยอะแบบโอ้กระทู้ใหม่ๆแล้วยิ่งเด็กใหม่เข้ามาแม่งทะเลอร์ทะล่ามาโดยที่แบบไม่อ่านอะไรเลยไปถึงทะเลอร์ทะล่ามาก็ โพสต์โพสต์โพสต์จนอ๋อพอรู้แล้วค่อยๆ อันนี้นะ
ให้เป็นพวกเราเพราะตอนนี้เขาอ่ะเข้ามาเล่นกับเรา
โอเค
คิดดูแม่งบอกเขา
จัด Proceed ให้ไปคันหนึ่ง
ไม่ใช่ ผมกล่าวว่าถ้าเขาเล่นอะไรปุ๊บเนี่ยถ้าเกี่ยวกับมาสด้าผมจะช่วยเขาไง คือเหมือนกับว่า
จัด Proceed ไปคันหนึ่งจบเลย
อัพโหลดยูทูบ
แล้ว
ผมพูดแต่ความจริง
ต้องตัดแล้ว
จัด Proceed คันหนึ่งจบเลย
ไม่คือเราเหมือนเราว่าเราดึงตัวเราให้เกาให้ใกล้ webmaster
แล้วก็มันเหลือ75
คือไม่ได้ไม่อยากได้อะไรจากเขาหรอกแค่อยากให้รู้ว่า
ว่ามันก็ยังไม่นะสวย
เราก็ไม่ใช่แบบเว็บขายของอะไรเงี้ยเราคือเราเป็นเว็บ community
แล้วมันเป็นรถที่แบบไม่สามารถแปลงเลยนะสมมติปกติรถ body เดียวกันแค่เปลี่ยนกระจังหน้าก็สามารถเป็นตัวนั้นได้แล้วแต่นี่ไม่ได้ ผมเห็นไฟมันแบบทำไมมันไม่เห็นเบ้าเหมือนกันเลยอ่ะ
หน้ายักษ์แปลงได้แล้ว1,600แปลงเป็นหน้ายักษ์ได้นะ
ได้เหรอ
ได้ครับ
ทำไมเบ้าไฟผมเหมือน
ผมคุยกับผู้รู้มาแล้ว
ใช่ครับ
มันแปลงยังไง แปลงไงแปลงทั้งแก้มเลย
ถ้าคุณมีทุกอย่างของหน้ายักษ์ตั้งแต่กันชน นะคิ้วข้างบนแว่นกระจังคุณเอามาใส่1,600ได้เลย
ไฟเลี้ยว
เพราะว่ามันแก้มข้างล่องเลิกเหมือนกันหมดเด๊ะ
เพราะตัว1,600ไม่เกี่ยว1,500ต้องตัว1,600เท่านั้น
แต่ก็ไม่น่าแปลกใจ
เพราะส่วนใหญ่1,600มันเยอะไง หน้ายักษ์มัน1,500นะ
ตั้งแต่ปี 197อะไรสักอย่าง
น้อย แต่ว่า มันเราจะหาไอ้ชุดข้างหน้ามาจากไหนอ่ะ
ไอ้มาด้าที่ผมเจอที่ผมเคยลงนะ1,500ไม่ใช่เหรอ1,500 1,600วะ ที่มันมีแว่นไฟอลูมิเนียม
มันจะมีไหมครับ
1,600
1,600ใช่ป่ะ
50 ปีแบบ
หน้ายักษ์จะเป็น1,500ของรถโออ่ะ1,500
1,500แต่ที่เราสามารถเอาแปลง1,600เขาเป็นหน้ายักษ์ได้
ได้ครับถ้าคุณมีกันชน
แต่เพื่อนผมเซลอยู่เพื่อนผม
เพราะเอกลักษณ์มันคือหนึ่งกันชนล่างนะ
ชนแล้วก็
แว่นกลม
กระจัง
แล้วก็กระจังซี่
แค่ทำ
แล้วก็
50มันก็
คิ้วข้างบน
ขายได้แล้ว
ไฟหลีด้านข้าง
ไฟหลีด้านข้างนั่นแหละเอกลักษณ์ของมันเลยแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็ฝาท้ายจะต่างกัน
ใช่ฝาท้ายเหมือนกันเพราะฝาท้ายมันเป็นไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่าง มันเป็นเหมือนฝาเหมือนรถกระบะไอ้พวก
ฝาท้ายไปสังเกตดีๆนะฝาท้ายต่างกับ1,600นะ
คุยไปคุยมา
ต้องสังเกตดีๆ
คือ
ทำไม
คนที่เริ่มเข้าคือแต่
ไม่ฝาท้ายที่ผมเจอคันนี้นะ ฝาท้ายมันแผ่นเรียบแล้วก็เป็นลอนๆแล้วมาได้ข้างบน
ยุคแรก
แล้วข้างล่างไฟท้ายมันอยู่ข้างล่างสองดวงไฟท้ายไฟเบรกไฟหลี
ผมก็อยาก
มีแค่สองดวงกลมๆอยู่ข้างล่าง
แต่เมื่อก่อน
กลมหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าที่มัน
ครับ
กลมบอกไม่น่ากลมมากมันเป็นแบบเหมือนในช่องอยู่ข้างล่างเลยข้างล่างสุดเลยคือถ้ามองไฟท้ายมองกระบะท้ายเนี่ยเราจะนึกว่ามันเป็นในพวก รถส่งของอ่ะ
เออ
ไอ้พวกรถส่งทรายส่งหิน
ก็ลักษณะ
คือ
อะไรที่กระบะหนาๆ
บอร์ดก็จะประมาณนี้แหละ
แล้วมีเปิดอยู่ข้างๆเงี้ยข้างๆแล้วปิดอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าเท่าที่ได้เข้าไปนะ
กระบะมันอะที่ผมเจอนะที่ว่าจอดอยู่ขายประมาณ20,000
โอ้ยิ่งทะลึ่งยิ่งกว่านี้เยอะ
คือในกลุ่มนั้นเขาก็จะอีกแบบนึง
20,000ต่อได้ด้วยนะ
คือเราเด็กน้อยแต่เราก็คือเราว่า
รถเกียร์คอนะเกียร์คอ
ถูกว่า 20,000อ่ะ
เราก็เจ๋งในโลกของเราอะไรเงี้ย
ฮะ
ถูกนะเนี่ย
แต่เขาก็จะเป็นอีกแบบนึง
เกียร์คอนะเกียร์คอด้วยเครื่องเดิมเกียร์คอแต่ล้อไม่เดิม